สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนดาวนะคะ เป็นแม่ค้าส้มตำชื่อร้านตำยำคุณนายแซ่บค่ะ ดาวเป็นแม่ค้าส้มตำมา 8 ปีกว่าแล้วนะคะ มีลูกค้าบางท่านที่อาจจะยังสงสัยอยู่ว่าดาวเป็นแม่ค้าส้มตำได้ยังไง วันนี้ก็จะมาตอบให้นะคะ ดาวมีสูตรส้มตำของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เมื่อก่อนชีวิตดาวเคยลำบากมากๆค่ะลำบากมากๆเลยแล้วอาก็สงสาร อาก็เลยสอนสูตรส้มตำให้ค่ะ แล้วบวกกับการที่ดาวเองเป็นคนที่ชอบกินส้มตำมากๆอยู่แล้วค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชอบตำกินเอง แล้วได้มาเปิดร้านเล็กๆค่ะ เป็นกระต๊อบเล็กๆนะ เปิดอยู่หน้าบ้านเมื่อก่อนพ่อมาทำให้ค่ะ ก็เปิดอยู่หน้าบ้านชื่อร้านหมี่ชูเดลิเวอรี่นะคะ ลูกค้าเก่าบางท่านก็อาจจะยังจำชื่อนี้ได้อยู่ ก็เป็นแม่ค้าเก่าคนนั้นนะคะ ก็ได้มีการพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ แล้วลูกค้าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ จนได้ขยายร้านมาเป็นร้านนี้นะคะ ตอนนี้ชื่อร้านตำยำคุณนายแซ่บค่ะ ก็อยากขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดระยะเวลา 8 ปีกว่าแล้ว ถ้าไม่มีลูกค้าน่ารักน่ารักแบบนี้ในวันนั้น ก็คงไม่มีแม่ค้าคนนี้ในวันนี้นะคะ อยากขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาตลอดระยะเวลา 8 ปีกว่า แล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดค่ะ จากนี้ไปก็อาจจะมีคลิปลงบ่อยๆ ให้ลูกค้าได้เห็นกันนะคะ ก็ฝากทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ